อยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ วันนี้มีสิ่งดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันเอ่ย <laughs> ดูช่างทำงานเนาะ กำลังเตรียมทำไฟโซล่าเซลล์ใช่ไหมช่าง ข่าวสูงเนินบ้านฉันครับ อันนี้เราติด สี่สิบกว่าต้นใช่ไหม สี่สิบพอดีเลย
ใช่ครับ
เราจากบริษัทอะไรครับเนี่ย
ซีวิคมีเดียครับ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ เจริญกรุง เจ็ดสิบแปด ผู้ผลิต
กรุง กรุงเทพใช่ไหม
ครับกรุงเทพโรงงานอยู่สมุทรสาครครับ
โอ้ โอ้มาไกลเนาะ
มาไกลครับผม
อันนี้เราชำนาญเรื่องโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย
โซลาร์เซลล์ไฟฟ้าจอป้ายประชาสัมพันธ์ full color ด้วยครับ
อันนี้มันจะเก็บกลางกลางกลางคืนมันติดเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อค่ำปุ๊บก็จะมีเซ็นเซอร์จับ ขวาจับจับแสงถ้ามืดก็ติดเลย
ติดเลย
ใช่ครับ
เราขุดลึกประมาณเท่าไหร่
แปดสิบเซนครับจาก
แปดสิบเซนเนาะ
หลังถนนนะครับ ริมถนน
อ๋ออ๋อนี่เรา
ลงไป
มาตรฐานเลยใช่ไหม
ตามมาตรฐานตามตามระดับที่ที่ทางเทศบาลได้เซตให้ครับว่าต้องการให้หลังตอม่อเสมอหลังถนน
ครับผม โอเคครับ
ครับ ก็
ก็ดูทำงานเนาะ
ครับผม
ดูความเจริญของบ้านเรานะครับเพจสูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับโดยท่านนครกิติปนกรนะครับ ก็เลยเห็นความสำคัญนะครับผู้ออกกำลังกายเยอะนะครับ สิ่งสำคัญคือไฟแสงสว่างเนาะ เราทำกี่วันครับงานเนี้ย
ประมาณสิบกว่าวันนี่แหละครับ
ใช้ได้สิบวัน หรือยัง
อ่าก็ประมาณช่วงนี้ครับก็ติดตั้งโคมถ้าตอหม้อหล่อตอหม้อตั้งเสาก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบวัน
อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วก็ตั้งโคมเลย
แล้วก็ตั้งโคมติดโคมก็ประมาณวันสองวันก็เสร็จ
อันนี้มันก็ใช้ได้เลยเนาะ
ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลยครับ
มันง่ายเนาะ ครับอายุการใช้งานนานไหม
ก็ ก็นานนะครับก็ตามไปการันตีก็อยู่ที่หนึ่งห้าห้าหมื่นชั่วโมงขึ้นนะครับผม
จากประสบการณ์ของเราเนี่ยประมาณกี่ปีจะเปลี่ยนที
โอ้ขนาด
ประสบการณ์เราเอาประสบการณ์เราเลยกัน
ประสบการณ์ของผมที่เจอมาก็
ไม่ต้องเอาจากหนังสือเนาะ
สองปีนี่คือรับประกัน
ครับผม
ครับหลังจากนั้นก็ก็ยังก็ยังไม่เสียก็มีแต่ว่ามันก็มีบางบางช่วงที่ที่ทำที่ถ้าทำเสร็จแล้วก็ก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ว่ามันก็เป็นตาม
ครับผม
process บ้างมันก็มีมีบ้างนะครับแต่เราก็มีการรับประกันก็เคลมให้อยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับผมขอบขอบคุณมากครับก็ได้ความรู้นะครับ ก็มีรถไฟวิ่งผ่านด้วยนะครับหันไปดูรถไฟด้วย <laughs> นะครับสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับสถานที่ออกกำลังกายปลอดแห่งใหม่ของคนโคราชนะครับ เริ่มพัฒนาเรื่อยๆก็คือตอนนี้มี เสาเขาเรียกไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
โซลาร์เซลล์ครับ
ใช้หลอด แอล อี ดี หรือเปล่า
เป็นแอล
หลอดเลย
อี ดี ครับ
แอล อี ดี เนาะ
ครับ
มันก็จะแสงสว่างนะครับต่อไปก็จะมีการทำตัวอาคารต่างๆที่ยืดเหยียดออกกำลังกายก็มีแล้วนะครับ อนาคตข้างหน้าก็จะมีสวนนงนุชมาปรับแต่งนะครับให้สวยงามเป็นสวนที่สวยที่สุดในโคราชนะครับช่วงนี้ก็ช่วงการพัฒนานะครับเพิ่มเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับไฟเริ่มมีแล้วสามารถอยู่ได้กันค่ำๆแล้วนะครับขอบคุณนะครับกับคุณไรเอ่ย
บอลครับ
คุณบอลนี่เป็นผู้รับเหมาเนาะ
เป็นผู้รับเหมาครับ
ครับผมขอบคุณคุณบอลมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับกำลังดูการติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับผม
ของเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับเพื่อจะให้ผู้ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับได้ แสงสว่างนะครับ ตอนนี้อยู่สะพานข้ามสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ ช่างติดประมาณกี่จุดครับเนี่ย
สี่สิบจุดครับทั้งหมด
สี่สิบจุดเนาะ
ครับทั้งหมดนะครับ ว่า
ครับ
ตามคอนกรีตเลยครับ
ทำคอนกรีตเนาะเดี๋ยวเราให้ไปดูบรรยากาศการติดเสาไฟนะครับ